เปิดใจ
เปิดใจให้ขี่เราแน่ว่ะพี่อ๋อ อามาดอ่อนติ๊กน้ำไม่ให้น้ำเด้อเพิ่มพลัง
อ่ะนะครับมาวันนี้
ครับ
งวดนี้นะครับเป็นงวดตัดสินอีกงวดหนึ่ง
วันนี้มาคุยกับอาจารย์นอตตี้นะครับ
ตัดสินพรุ่งนี้ก็รู้แล้วนะครับ
พรุ่งนี้นะครับ
ก็
เปิดใจอาจารย์นอตตี้หน่อยว่า
เย็นนี้
อ่า เป็นยังไงครับงวดนี้ตื่นเต้นอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็งวดนี้ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นมากเหมือนงวดที่หนึ่งพฤศจิกาครับ แบบไม่กดดันมาก มีความเฉยๆแล้วก็มีความมั่นใจกว่างวดนั้นก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่กดดันตัวเองครับ
ครับ
แบบ ชิวๆสบายดีปู่ชอบแบบนี้แหละ แต่งวดนั้น โอ้ ตื่นเต้นถ้าสัมภาษณ์ทีไรผมก็จะบอกว่าผมตื่นเต้นแต่ว่าวันนี้ก็
ครับ
เฉยๆแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วลูกศิษย์มาเยอะเฉยเลย
ครับ
นะครับ ปกติก็จะล้นไม่ล้นเนาะช่วงนี้
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ล้นวันนี้ก็ถือว่ากำลังใจเยอะ
ครับเต็มร้านอาจารย์
กลับมาเหมือนเดิมเนาะกำลังใจกลับมาอืม
เต็มร้านแล้วก็เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์ที่คนแบบล้น
เต็มลานเลย
มาก
เลย
ครับ
ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยก็เดี๋ยวพาขอขมากรรมแล้วก็จะปังแต่เลขเราก็ไม่น่าจะมีตัวอื่นเพิ่มแล้วครับ มีแค่นี้ครับ แล้วก็จะตอนเย็นมีแค่ชุดเต็มรัฐบาลไทยในไลฟ์สดครับแค่นั้น
เท่านั้นนะครับ เป็นชุดเดิม
อาจารย์กับฟันดีพอมาครับงวดนี้
ปาเน้นพบตรเหรอครับเกี่ยวกับ
โอ
นี่แหละครับฝันดี
ตำรวจ้
ฝันเห็น
เก้าหนึ่งครับ
ครับ
ผู้บัญชาการสูงสุดนะครับ
อ่า ครับฝันเห็นแล้วก็พี่หม่ำด้วยไปหันเห็นไอ้หม่ำพร้อม
สูงสุดสูงสุด
ครับ
ไปขี่รถไปใช้แหละจำบ่ได้ครับมูตว่าฝันเห็นเพิ่น
อืม
ครับ
ครับ
มัมนี่ก็กินแล้ว
นั่นล่ะ อ่า
หม่ำจมุกหม่ำจมุก
ผมก็เข้าไปเบิ่งอยู่ อ่าหาเบิ่งเลขนะครับ นั่นแหละกับฝันดีแล้วก็
มัน
วันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคครับสำหรับผมโอเคมาก
เตรียมที่อย่างเดียวอาจารย์
ครับ
เตรียมเฮอย่างเดียวครับ
เตรียมเฮอย่างเดียวเอ้า
เต็มที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นกัน
นะครับ พรุ่งนี้
ครับบ่เฮก็ให้มีสำนีแต่ว่าอยากเฮครับบ่อยากให้ครับอ่า
อ่า
ไอ้
แล้วก็มีความ ไม่กดดันครับไม่กดดัน แล้วก็มันไม่ดังมากก็รู้สึกโอเคอยู่ครับงวดนี้ไม่เหมือนงวดนั้นครับ บอกเลยว่างวดนี้เหมือนงวดที่ออกศูนย์สองกับงวดที่ออกสี่หกครับ มีความรู้สึกแบบนั้น
โอ้
อืม
อ่ามีความรู้สึกแบบงวดที่เฮาเข่า
นะครับ
แสดงว่ามั่นใจ
มั่นใจแล้วก็นิ่งครับ นิ่งพอ ตอนนี้นิ่ง ไม่ลอกแรก ไม่ใช่งวดนั้นแบบ อ่างวดนั้นจะเป็นแบบนี้แต่งวดนี้นิ่งครับ ดูดีๆเลยว่ายังยิ้มได้ยังตลกได้งวดนั้นตลกไม่ออกนะ
ยิ้มได้
เครียดนิดนึงบ่ค่ะ
อ่างวดนั้นคือจะพูดนะว่าโอ้ผมเกลียดอะไร
เครียดเครียด
เครียด
โอ้ เนี่ยแต่งวดนี้ยังเล่นมุกได้อยู่เนี่ยเห็นว่าเปิดใจเนี่ยก็เปิดใจให้ทีเราแน่เนี่ยยังเล่นได้อยู่
ครับ <laughs>
จ้ะ
ครับ
อาจารย์สดชื่นนะคะเนาะ
จีจางกับคนหลายนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ
ครับ ก็
ปู่คัดคนเหรอคะอาจารย์
ปู่คัดคนครับคนกับมาดาว่างวดนี้มึงคัดคนอีกไหมนะ
<laughs>
คัดทุกงวดครับเออ
คัดทุกอย่าง
ทุกงวด
คัดหมด
เออคัดไปข้างหน้าอาจจะเหลือได้อาจารย์กับยูทูบเบอร์
คัดที่เหลือแต่ยูทูบเบอร์
ถ่ายกันเอง
นะครับ
<laughs> ถ่ายกันเอง
แต่คนเนี่ยหาแนวดาคือเก่านะครับ
เออ
หาแนวแซะเขาเรียกว่าแซะนะครับ ก็ไม่เป็นไรยิ่งแซะยิ่งดังขอบคุณสำหรับการมาแซะก็ได้หนึ่งวิวครับขอบคุณ
ครับ
อืม
นะก็ตอนนี้ก็ เศร้าตัวตอบแล้วครับ เมื่อยแล้ว
อืม
นะครับขำมากกว่าตอนนี้ก็เซยครับ
อืมสวยดีกว่า
แล้วถ้าไปที่จมที่ยังซะ
ครับ
ที่แรกก็จะเครียดๆนิดนึง
ขอบคุณอย่างเดียว
ครับ
พอเอาไปเอามามันเป็นเรื่องปกติ
ขอบคุณที่มาให้หนึ่ง
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่อง
หนึ่ง
นานาจิต
ชินแต่เขาว่าด่าน่ะ
วิว
ตังใช่ไหมอาจารย์นานาจิตตังเนาะ
แปลกครับครับ แล้วก็ คนที่มาแซะก็ส่วนมากเขาไม่ได้ดูคลิปเต็มเราหรอกเช่นมาบอกว่ามึงไม่พากันขายบ้านขายรถซื้อก็ยังบอกอยู่นะครับ
ค่ะ
ว่ามันเป็นแค่แนวทาง
อืม
นะไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน
ครับ
อ่า
แต่มีเพียงส่วนน้อยครับอาจารย์ส่วนน้อยมากนะครับ
มัน ครับส่วนน้อยเป็นพวกส่วนน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้คงได้
ครับ
เพราะว่าเหมือนเจ๊ตังบอกตอนแรกอาจจะ
กำลังใจดีเนาะ
ศูนย์อยู่หลังๆนี่เป็นเรื่องปกติเขาไปเบิ้งครับสมาร์ทชแนลอย่างงี้เขาไปเบิ้งหัวขวัญแล้ว
อืม
หลังๆนี่ขำครับขำมากกว่าแล้วก็ตลกดีเขาก็ด่าแล้วเขาก็ไม่ได้ด่ารุนแรงหรอกไม่เป็นการแซะแต่ว่าถือว่าเป็นสีสันครับ
นะ
เหมือนเตะฟุตบอลแหละต้องมีคนเชียร์และคนด่าครับ
ครับ
คิดไปในทางที่ดีเนาะเรา
อืม
ในทางนี้ดีครับเวลานี้ไม่ได้ด่ามากครับอ่าแมนครับกระเบาลงครับ
คิดดีอะไรก็คงจะมีเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าไปเดินลอยกระทงอะไรอย่างนี้กระแสถือว่าดีเพราะคนรู้จักหมดเลยครับ
ครับ
อืมเขาก็ถือว่าปักนี้ละศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
ขอไทยขอไทยรูปตลอดเลยบอกอาจารย์
ถ้าขอท้ายรูปตลอดครับ แต่ว่าถ้าทายอาจารย์กับกำมัดไว้ได้ห้าเขาลอยต้อยนะ
อาจารย์เอฟซีบอก
เฮ้ยนี่เหรอครับ แม่เขาสิท้ายรูปหรือว่าเขาสิมักเอาผมวะนะดอกอ่านะครับ
ว่าจะไทยเดี๋ยวสก่อน
ครับ ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าจิตนิ่ง จิตนิ่งเหมือนงวดสี่หกมากกว่าสี่สี่หกอ่ะเหมือนงวดนั้นครับ
นิ่งจิตนิ่งจิตนิ่ง
จิตนิ่ง
ฮะ
แล้วก็ไล่สวนมือแรงกับนิ่งครับ นิ่งพอนิ่งพอที่จะขอพรปู่ได้
อ่านะครับ
อืม นิ่งพอเลยว่าที่จะขอพรปู่ได้
มีกี่ช่องทางอาจารย์ เย็นนี้
เย็นนี้ก็อน็อตติดปู่ใหญ่ครับอน็อตติดปู่ใหญ่แล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวครับ
ถ่ายทอดสด ช่องเดียวบอกครับ อ่ามีสองช่องนะครับ
แล้วก็ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตแต่ว่าเน้นๆไปที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยว
ครับ
อ่านะครับเข้าไป
ครับ
ฝากเข้าไปกด
ตำหนัก
แวะ
เพจ
ติดตาม
ปู่ใหญ่
นี้ห้า
เข้าไป
อาจารย์น็อต
เพจนี้นะครับ
แสนห้าแล้วนะครับเนาะ
พาเที่ยวนะครับ
เพจนี้เย็นนี้
อาแสนกว่าแล้ว
ห้าแสนห้า
ครับห้าแสนกว่าแล้วครับส่วนอน็อตติดปู่ใหญ่อยู่ที่เจ็ดแสนเจ็ดครับ
ขึ้นปุ๊บเดียวเลยนะคะ
แต่เพจนั้นมันโดนแดงนิดหนึ่งครับก็เลยจะเน้นพาเที่ยวเยอะกว่า
โดนแดงเลยหยุด
ค่ะ
ครับ
ใครยังไม่มีดวงมีโชค
ช่องสำรองมาหรือยัง
รอขอขมากรรมกับอาจารย์คืนนี้นะครับสามทุ่ม
ครับ สำรองนี่แหละขึ้นหาแสนหา
โมแมนอันนี้ไหมอันแอดคือมาแล้วมั้
ยูทูบ มาวันที่สองมานะ
โอ
ฮะ
เจดาเซล้ซะอยู่นะ
ค่ะ
นะครับ
โอ้ยอย่าเกลียดเด้อแอดคือเกียดตันยอกคือว่าอาจารย์คิดฮอดเด้อนะคะเพิ่นก็สิเบิ่งคิดฮอดอยู่ดอก
ท่านอาจารย์ตัวจริง <laughs>
เอามีอะไรถามไหมเจ๊
จะอาจารย์กับเพิ่นกับฟันดีเนาะค่ะความฝันเฮาก็คิดว่าตัวเลขของอาจารย์เขาแล้วแหละเมื่อกี้ก็มีลูกศิษย์เพิ่นมานะเพิ่นก็ฝันเห็นอาจารย์ฝันเห็นเสื้อสีส้มมาในฝันแล้ว
ย้ำตัวเลขให้อีกหน่อย
อืม
บัดนี้มาเห็นเห็นชุดนี้เลยว่าซั่น
มาเจอก็ส้มจริง
นั่น
พี่น้อง
อ
อืม
ครับอันนี้ก็ตามเคสครับก่อนหวยออกจะใส่ส้มบอวันออกจะใส่แดง
ืม แดงนะครับ
อืมครับ
ว่าอยู่สังเกตเห็นอาจารย์จะใส่ส้มก่อนแดง
ครับ
อ้าว
มาใส่ส้ม
อาจารย์เนาะ
อันนี้ใส่แดงก่อนส้มหมด
กับแดงครับ อ่า
พรุ่งนี้ก็ใส่แดงอีก
เราใส่อีกคือเก่า เมื่อซักเครื่องนี้หนาววาบน้ำก็
ค่ะ
ย้ำตัวเลขให้หน่อยครับอาจารย์
พรุ่งนี้รู้กันครับย้ำตัวเลขก็เหมือนเดิมเก้าสามเก้าแปดเก้าหนึ่งเอ้ยเก้าสามเก้าแปดสามแปดแล้วก็เก้าหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับ
ย้ำชัดๆกัน
เม็ดเดียวเก้าสามสามเก้านะครับ
ครับ
เลขทูป
สามตัวมีเก้าสามแปดกับหนึ่งเก้าสามเลขทูปก็ยังเป็น
ห้าหนึ่งเก้า
โอเค
นะครับ
อืม
ห้า
ครับ
ครับผม
หนึ่งเก้านะครับจับวินวินเอาเด้อครับเด้อ
ห้าหนึ่งเก้าหรือจะเป็นห้า
อันนี้คือ
ใช้สนใจจะเป็นห้าหนึ่ง
ไปจิกลับหก
ย้ำๆ
หกก็ได้
กลับหัวตัวสุดท้าย
นะครับโค้ง
โค้ง
ก็ได้ครับ
สุดท้ายแล้วยังเหมือน
สุดท้ายแล้วนะครับ
นี่แหละครับยังเป็น
เดิมนะครับ
ฝันครับฝันฝันคราวนี้
แนวทางเดิม
อ่าฝัน
ฝัน
อือฮึ
ฝันก็เมื่อคืนล่าสุดนี่ฝันเห็น
ให้ใช้สติ
ฝันล่าสุด
ผบตรคนล่าสุดครับ
ผบต
อ่ะ
อืมพอตลอ
ร
กับพี่หม่ำจกมก
คนที่
คนล่าสุด
อ่านะครับแต่ว่าผ
กับพี่หม่ำ
คนที่
บตรเกี่ยวกับตำรวจก็
จกมก
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วเนาะมันยังมีอย่างครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ก็ถามพี่หม่ำก็น่าอาจารย์
เราก็จะได้อิ่มท้องครับ
อ่
อ่า
<laughs>
า
กินอิ่มเลยหม่ำจกมก
ค่ะ
ครับเออเขาน่าจะอิ่มนะ
เราถูกเราก็จะได้กินอิ่มอ่ากิน
ครับ
อ่า
อิ่ม
อืม
ผบตรนี้เมื่อ
อืม
คือเขาน่ะ
กี้ว่า
คือที่ฝันที่พี่หม่ำพี่หม่ำเรารวยไงเขาอาจจะรวยเหมือนพี่หม่ำก็ได้งวดนี้อ่า
อืม เออ
<laughs> ฝันเห็นคนรวยเนอะเนาะ
อ่านะวันเห็นคนรวย
ฟันเห็น
ฝันเห็นคนรวยคนรวย
แล้วก็ อันเห็นผบคือสูงสุดเลยเราน่าจะ
อ่าสูงสุด
เออรวยสูงสุด
อ่า
รวยสูงสุดครับเออ
สูงสุดเออ
<laughs>
มีแต่
อาจารย์
สุ
คนดีๆที่เราฝันเห็น
น่าจะได้กระโดดสูงๆมืออื่น
ฝันเห็นคนมีชื่อเสียง
อ่า
ฝันเห็นคนมีชื่อเสียง
แล้วก็คนมีคนรวย
เออ
อืม
อ่า
พี่หม่ำนี่
เฮ้ยพี่น้อง
อืม
ระดับประเทศนะพี่ต่อเนี่ยก็ระดับ
ชื่อเสียงระดับประเทศครับ
คนดัง
ระดับ
ที่
ด้วย
เออ
ประเทศแน่นอนสูงที่สุดใน
ที่สุดครับเป็นสายธรรมะด้วยผมก็
ค่ะ
อืม
ติดตามเราเวลาเราไปเฮ็ดบุญครับแม่นครับ
ดังมีชื่อชื่อเสียงแล้วก็ระดับ
ศรัทธา ครับ
อำนาจ
ประเทศอาจารย์
มีศักดิ์ศรี
นะอำนาจ
อืม
มีอำนาจ
สูงสุด
มีอำนาจบารมีเออ
บารมีมีบารมีเอ้าฝันเห็นคนมีบารมีงวดนี้กะ
อ่า
ครับ
ขอให้เขามีบารมีคือจังเพิ่
บารมีครับ
เอาสาธุ
นเด้อทั้งสอง
ส
เอ
ท่านที่เขาได้กล่าว
าธุคร
อเนาะเนาะ
ถึงนะครับ
ับ
สาธุ
สาธุ
ครับ
สาธุเด้อ
สาธุเด
มืออื่นไปโดด
ปู่
้อเอา
สูงๆเด้อ
ครับ
จะได้โดดสูงๆพรุ่งนี้ก็มาลุ้นด้วยกันเนาะ
ครับฝันเห็นนั้นคนดีทั้ง
อ่ะมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้นะ
ครับ
นั้นเลยครับ แล้วก็มีบารมีเขากับอาจจะตามร้อยเพิ่นครับ
สาธุเด้อองค์ครูบา
ขอบคุณคร
คั
อาจารย์
บ
รับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ